สวัสดีค่ะร้านเจ้โหดค่ะวันนี้มา เทสทดสอบด้ามพ่นยาเทอร์โบ สีดำนะคะตัวนี้จะแถม2หัว ตัวนี้จะ 1.5 มิลนะคะรูน้ำออก ตัวนี้จะ 1.5 มิล ตัวนี้ 2.5 มิลนะคะ ความยาว ด้ามพ่นยาเทอร์โบ รุ่นสั้นกุดุดนะคะ ประมาณ ฟุตหนึ่งไหม
ฟุตหนึ่ง33 32เซน
32 เซนครึ่งไปทดสอบ เกลียวเป็นเกลียวด้านเกลียวในนะคะสามารถใส่กับสายพ่นยา เกษตรได้เลยอันนี้หัวแถมเขาให้อีก1หัวนะคะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวหาย ก่อนที่เราจะไปเทสทดสอบจัดส่งให้ลูกค้านะคะ เราก็มีการเทสทดสอบด้ามพ่นยาเทอร์โบอิตาลีสีทอง2ชั้นขนาด3ฟุต เรามานั่ง test ทดสอบตรงนี้นะคะก่อนจัดส่ง test ทุกด้าม แผนกแพ็คอยู่โน่นค่ะ เนี่ยค่ะ ด้ามพ่นยา ต่อเข้ากับสายเกษตรเครื่องพ่นยา อาหารมาทางนี้ดิตรง
เครื่อง ทดสอบ
ร้านเราใช้เครื่องฮุนไดเครื่องพ่นยาฮุนได HD 800นะคะตัวนี้ ต่อเข้ากับสายพ่นยาได้อ่ะทดสอบเลย ขนาด1ฟุตนะคะความไกลของเขาจะได้ขนาดไหน ทดสอบเลย ปรับลองลองดิปรับลอง ปรับไกลเขาเนี้ยปรับไกลเอาไกล เมื่อกี้พ่นปุ๋ยตอนนี้พ่นยาดึงตลับเมตรดิ ตั้งกับพื้นกับสะพายหลังก็ไม่ต่างกันนะคะแค่ สูงกว่าเดิมแต่ความไกลก็เท่าเดิมนะคะ วัดจากตรงน้ำออกเลย ได้ระยะไกล ไหม
10 เมตร
กี่เมตรล่ะ ประมาณ 9 ถึง 10 เมตรนะคะ อันนี้ละอองไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ เจ๊ตีว่าประมาณ 9 เมตรแล้วกัน
นี่ถือนี่คิด
กับเครื่องพ่นยานะคะ
เนี่ยเปียก
ก็รู้ก็ตีต่ำไว้ก่อน
ใช่
เอา 9 เมตรพอ ราคาขี้โม้ไม่เอา นี่เปียกชุ่มๆเลยประมาณ 9 เมตร 8 เมตร 9 เมตรนะคะ ด้ามพ่นยาเทอร์โบ สั้นกุดุดสีดำนะคะ สนใจติดต่อร้านเจ๊โหดได้ วางบนเครื่องดิเอาวางไว้บนหลังเครื่อง แค่นี้เลย สนใจติดต่อร้านเจ๊โหดนะคะ สั้นแต่แรงดีนะคะ เป็นสินค้าขายดี ชื่อด้ามพ่นยา หัวเทอร์โบ สีดำขนาด 1 ฟุต สั้นกุดุดนะคะ จัดให้แบบดีเลย เป็นเกลียวในค่ะ สามารถต่อสายพ่นยาเกษตรได้เลย เอาเกลียวนอกมาหมุนใส่ได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบ เปลี่ยนหัวฟู่นะคะ เปลี่ยนหัวด้ามพ่นยา วิธีการเปลี่ยนก็หมุนตรงปลายออกเลยค่ะ มันจะมีลูกยางแถมมาให้นะคะ 3 ชิ้นวางแยกเลย มียาง มีโอลิงกันน้ำนะคะ ตัวนี้จะหัวใหญ่ 2.5 มิลนะคะ เนี่ย ดูตามรูปเลยค่ะ 2.5 มิล แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวเล็กนะคะ 1.5 มิล วิธีการประกอบก็ เอาใส่โอลิง เอาหัวใส่ ในฝาเกลียวนะคะ แล้วก็โอลิงใส่ แล้วก็ปลายเกลียวดูปลายเกลียวเขาสิ นี่ค่ะ ของแท้จะมีถุงห่อหุ้มสีน้ำเงิน ปลายหัวเรียว หัวเจ็ตเทอร์โบนะคะ สูตรลับของเรา แต่ไม่ลับสำหรับลูกค้า เปิดให้ชมเป็นขวัญตา ก่อนที่จะตัดสินใจสั่งซื้อ ค่ะ เปลี่ยนหัวอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆ ที่เราทดสอบไปคือตัวหัวใหญ่ 2.5 มิลนะคะ 2.5 มิล วางอาวุธเนี่ยค่ะ ตัวนี้ 1.5 มิล เราจะใช้หัวใหญ่หรือหัวเล็กได้ มีแถมให้ 2 หัวของแท้ต้องมีถุงสีน้ำเงิน จากร้านเจ๊โหดเท่านั้นนะคะ ใน ลาด้าปี้เจ๊ไม่รู้ว่าของแท้ของปลอม แต่ถ้าของร้านเจ๊ของแท้แน่นอนค่ะ ตัวจริงค่ะ ไม่ได้มาจากเซินเจิ้น นี่ค่ะ ด้ามพ่นยาเทอร์โบ อิตาลีสีทอง 2 ชั้นนะคะ ยอดนิยมของเราสินค้าขายดีอันดับ 1 ขนาด 3 ฟุต ก่อนจัดส่งนะคะ เราก็มีการ test ทดสอบให้ลูกค้าทุกคนทุกด้ามนะคะ ลูกค้าจะสั่ง 1 ด้ามก็ test ให้ สั่ง 4 ด้ามก็ test ให้ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษหลังจากจัดโปรวันเกิดเจ๊ไปแล้วนะคะ เฉพาะคนโอนเงินเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นวันนี้จะมาดูวันไหนช่าง นับว่าวันนี้ถึง 30 มิถุนายน 64 ปีนี้นะคะ ซื้อ 4 ด้ามแถม 1 ด้าม อันนี้เป็นโปรของ 3 ฟุตนะคะ ซื้อ 3 ฟุต 4 ด้าม แถม 3 ฟุต 1 ด้ามค่ะ โปรโมชั่นต้องโอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ ไม่มีเก็บปลายทาง อย่ามาอ้อนวอนแถมอันนั้นลดอันนี้ หรือว่าเอามาถัวเฉลี่ย ขอนู่นขอนี่ไม่ให้นะคะ โปรโมชั่นคือซื้อ 3 ฟุต 4 ด้าม แถม 3 ฟุต 1 ด้ามนะคะ เนี่ยค่ะเทสทดสอบให้ก่อนจะส่งจะได้ไม่มีปัญหา ตีคืนตีกลับนะคะ เอาไปใช้ กันมัน แรงจัดประหลัดตามหาค่ะ รุ่นนี้เนี่ยค่ะ น้องเขาลองปรับ ละอองฝอยโอเค สปริง ยางโอลิง ไม่มีน้ำซึมน้ำรั่ว ปรับแล้วด้ามไม่ถอยกลับ ยิง ได้ไกลตามมาตรฐานที่เจ๊บอกไว้ ส่วนมากจะเจอของเสียก็1 ใน 100ค่ะ มาถึงสามแยกคูโบต้านะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าเลี้ยวขวานะคะ เข้ามาในเส้นบายพาสเนี่ยค่ะ สังเกตสยามคูโบต้าร้านกาแฟรากแก้ว แล้วก็เป็นร้านเจ๊นะคะ อยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ร้านกาแฟรากแก้ว แล้วก็เป็นป้ายไก่ย่างวิเชียรแล้วก็เป็นร้านเจ๊นะคะ เนี่ยมีถัง1,000 ลิตร200 ลิตรเนี่ยค่ะ เต็มไปหมดนะคะ จอดแป๊บนึง เนี่ยค่ะ ป้ายร้านนะคะ โลโก้เจ๊โหดอยู่นู่น แล้วก็ติดกับแท้งทวีคูณแบบนี้นะคะ ถนนเส้นบายพาสเห็นไหมคะ ป้าย234 234 เคยออกไปแล้วนะคะ234 ปีเท่าไหร่ปี 60 นะคะ